ต่อกันที่ที่มีภาพปรากฏนะครับคลิปอุ้มหญิงสูงวัยนั่นก็คือป้าวันธนาโอทองอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็มีอาชีพค้าขายระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดราชบุรีเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านออกมาชี้แจงนะครับว่าคลิปดังกล่าวถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายขณะเดียวกันนะครับหากเห็นว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีการควบคุมตัวหญิงสูงอายุออกจากการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้จนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายนะครับว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เกินกว่าเหตุหรือไม่ โดยชี้แจงนะครับว่าขณะนี้ได้รับรายงานจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีว่าตำรวจมีพยานหลักฐานและก็มีพยานหลายปากที่สามารถยืนยันได้ว่ากรณีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องรักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อยของผู้นำรัฐบาลในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับในพื้นที่ต่างๆซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ต้องทำงานตามหน้าที่ตามกรอบของกฎหมายให้เกิดความสุขเรียบร้อยโดยมีข้อมูลว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ยพยายามจะเข้าไปใกล้ขบวนรถของนายกรัฐมนตรีซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคคลนะครับภายในขบวนได้จึงต้องเข้าไปพาตัวออกมาแต่ว่าเกิดการด่าทอก็เลยเกิดภาพลักษณะดังกล่าวอย่างที่เห็นนี่นะครับอีกทั้งเจ้าหน้าที่ยังได้มีการตักเตือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตามภาพแล้วและก็ยังมีลักษณะการจะเข้าไปขวางหน้าขบวนรถเจ้าหน้าที่ในจุดดังกล่าวด้วยจึงต้องตัดสินใจในการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าแต่ก็ต้องขอไปตรวจสอบในรายละเอียดของเหตุการณ์ดังกล่าวตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเหตุการณ์ตามคลิปภาพทั้งนี้ท่านผบ.ตร.ยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ที่สามารถทำได้ตามกรอบของกฎหมายนะครับแต่หากหญิงคนดังกล่าวมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตามขั้นตอนต่อไปได้นั่นเองครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
คือผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับเพราะว่า เมื่อเมื่อวานก็ได้สอบถามได้รับรายงานเบื้องต้นจากผู้การราชบุรีซึ่งขณะนี้ เขาก็กำลังจะรายงานผมมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเขาก็บอกว่าเขามีพยานหลายๆปากที่ยืนยันว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า เมื่อมีผู้นำนะครับรัฐบาลไปพื้นที่ไหนเนี่ย ตำรวจเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัย รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับผู้นำรัฐบาลนะครับหรือว่า บุคคลสำคัญในพื้นที่ต่างๆก็ต้องทำหน้าที่นะครับซึ่งการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับเช่นเราก็ต้องดูแลให้เกิดความเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าทราบว่าอาจจะมีการ เข้ามานะครับเข้ามาใกล้ ตัวขบวนรถต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็ซึ่งก็เกิดความไม่ปลอดภัยก็ต้องมีการพยายาม ให้ออกไปนะครับแล้วก็มีการด่าทอต่างๆเนี่ยตำรวจเองที่หน้างานก็ต้องทำหน้าที่นะครับเพื่อ รักษาความเรียบร้อยนะครับซึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็นผมก็ต้องขอดูรายละเอียด ไปนะครับว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำตามกฎหมายได้เช่นตำรวจก็มีสิทธิ์ที่ถ้าเกิดเห็นว่าทำผิดกฎหมายก็ดำเนินคดีคุณป้าคุณป้าเห็นว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุก็สามารถ ร้องทุกข์ดำเนินคดีกับตำรวจได้เช่นกันนะครับ อ๋อคงอันนี้ผมก็ต้องดูรายงานอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าการปิดปากเนี่ยเพราะว่ามีการด่าทอใช้คำพูดหยาบคายนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมก็อยากจะเรียนว่าการเดินทางไปของการ ของผู้นำรัฐบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุคนี้หรือยุคอนาคตเนี่ย ตำรวจเองก็ต้องดูแลอย่างเข้มข้นอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็เห็นอยู่แล้วว่า ผู้นำอดีตผู้นำญี่ปุ่นก็ถูกลอบสังหารนะครับแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย การดำเนินการผู้นำของต่างประเทศเขาก็ต้องดูแลเข้มข้นนะครับบางทีมีผู้ต่อต้านมาก็เห็นภาพนะครับมีการฉุดกระชากลากถูก็มีนะครับเพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าของไทยเราไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า ก็อยากขอความร่วมมือนะครับว่า ตำรวจเองเนี่ยครับไม่ได้เป็นคู่กรณีกับใครคู่ขัดแย้งกับใครนะครับเราก็จะทำหน้าที่ในฐานะที่เราต้องดูแลความเรียบร้อยนะครับถ้าอะไรอยู่ในกรอบกฎหมายก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าทราบว่ามีการเตือนแล้วนะครับว่าอย่าแล้วก็ขบวนก็ใกล้มาถึงแล้วแล้วก็จะเข้าไป เข้าไปเหมือนกับจะไปขวางขบวนนะครับแล้วก็มีการด่าทอ อาจจะตำรวจอาจจะตัดสินใจหน้างานว่า เพื่อป้องกันไม่ให้มีการด่าทอก็ใช้มือปิดปากอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ น่าจะไม่มีใครสั่งอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของตำรวจ ขณะนั้นนะครับซึ่งเราก็ต้องดูข้อเท็จจริงต่อไปนะครับก็อยากให้ฝากขอความร่วมมือนะครับว่า เมื่อช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับว่า ความเห็นต่างนี่มีได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องมีกองเชียร์มีคนมีฝ่ายค้านนะครับทุกฝ่าย ก็ไม่อยากให้คิดว่าเออฝ่าย ฝ่ายที่เรา ไม่เห็นด้วยมาในพื้นที่ก็จะต้องตั้งป้อมที่จะต้องมาด่าทอมาคัดค้านมาเข้ามาป่วนอะไรกันเพราะว่า มันไม่อยากให้เกิดภาพลักษณ์อย่างนั้นมันก็จะและที่เลียนแบบกันทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวอีกฝ่ายนึงก็จะเอาบ้างมันก็เกิดความ เกิดความรุนแรงหรือภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของ วัฒนธรรมไทยนะครับอยากให้เห็นว่าใกล้เลือกตั้งแล้วเราก็ใช้สิทธิ์หรือว่าเราใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งน่าจะเป็นภาพที่สวยงามกว่านะครับไม่อยากให้มีความเกิดความรุนแรงหรือมีการต่อต้านปลุกระดมให้มีการต่อต้านกันในพื้นที่นะครับตำรวจเองเนี่ยถ้าอยู่ในกรอบกฎหมายก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเกินกรอบเราก็ต้องดำเนินคดีไปนะครับจริงๆก็กำชับอยู่แล้วนะครับว่าเราถึงต้องมีตำรวจหญิงมีอะไรต่างๆนะครับเพื่อ พยายามให้มีภาพที่ซอฟต์ลงแต่ว่าภาพที่เกิดขึ้นผมก็ยังไม่อยากไปวิจารณ์นะว่า เกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไรเนื่องจากว่าต้องเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เป็นฝ่ายเชียร์หรือฝ่ายต่อต้านนะครับคือฝ่ายที่ต้องไปทำหน้าที่ก็ต้องทำให้ดีตามที่เขาตัดสินใจหน้างานด้วยนะครับ ก็อยากให้เห็นใจตำรวจด้วยนะครับว่าตำรวจเองไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครใครใครเป็นผู้นำมานะครับในยุคไหนๆตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ในทุกยุคนะครับ